คลิปนี้นะคะฟางจะมาบอกนะวิธีการส่งไฟล์รูปไฟล์วิดีโอนะคะ จากกล้อง ซี วี วัน ตัวนี้นะคะ เข้ามายังสมาร์ทโฟนของเรานะคะ วิธีการนั้นก็ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลย เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ว่าทำยังไงค่ะ ค่ะก็ง่ายๆเลยนะ ก่อนอื่นก็คือให้เราโหลดแอปตัวนี้มาก่อนนะคะ imagingedge นะ ตัวนี้ก็คือเป็นแอปที่สามารถโหลดและใช้งานได้ฟรีนะคะ เราก็โหลดมาก่อนเนาะ โหลดเอาไว้ในเครื่อง เมื่อเราได้โหลดเราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ให้เปิดนะคะ ทั้ง Wi-Fi แล้วก็นี่ Bluetooth นะคะ เปิดเอาไว้เลยนะ แบบนี้ แล้วก็ออกนะคะ อ่า เมื่อเราออกเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาเปิดกล้องของเรานะคะ ก็เปิดเครื่อง นี้พอเราเปิดเครื่องแล้วนะคะ เราก็กดนะ เลือกรูปคลิปนะคะ หรือว่าไฟล์วิดีโอที่เราต้องการจะส่งเนาะ อ่ะ สมมุติว่าฟางจะส่งเป็นรูปนี้ก็แล้วกันนะ ก็กดตรงนี้ อ่า มันก็จะขึ้นส่งมายังสมาร์ทโฟนแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการส่งภาพนี้ภาพเดียวก็กดเลือกภาพนี้ ถ้าทั้งหมดที่ถ่ายของวันนี้ก็กด ถ้าหลายภาพก็คือกดเลื่อนลงมาหลายภาพแล้วก็ไป มันจะขึ้นให้เราเลือกภาพอื่นเพิ่มเติม แต่นี่ฟางจะส่งรูปนี้รูปเดียวก่อนเนาะ กดภาพนี้ กดปุ่มตรงกลาง อ่า ทีนี้เราก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ เราก็จะตั้งเอาไว้เนาะ ตั้งไว้เลย เสร็จแล้วเราก็มาที่สมาร์ทโฟนของเรา กดเข้าไปยังแอปนะคะ ไงมันก็จะเด้งขึ้นหน้านี้เนาะ ส่วนของใครนะคะ ที่ตัวเครื่องกล้องไม่เคยได้เชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนเลยอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็จะยังไม่ขึ้นตรงนี้นะ ก็เนี่ยอย่างที่เขาบอกว่าให้เราเอามาสแกนก่อนนะคะ ซึ่งวิธีการสแกนเนี่ยก็ง่ายมากๆเนาะ ก็คือเราเข้าไปที่ Wi-Fi ของเรา นี่ มันก็จะมีปุ่มตรงเนี้ยให้สแกนเราก็คือมาสแกนเพื่อที่แบบว่าให้ตัวเครื่องเนี่ยจดจำ จดจำเวลาที่เราแบบว่ามาจับคู่กันอะไรเงี้ย มันจะได้แบบไม่ต้องหาอะไรเยอะเนาะ ก็เนี่ยเหมือนของฟางก็คือได้มีการสแกนเชื่อมต่อไปแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เลยเห็นปะ แล้วเราก็มีหน้าที่แค่กดเริ่มต้น อ่ะ อันนี้ก็คือกดโอเคนะคะ เห็นไหม มันก็จะคือเด้งมาที่ยังหน้า Wi-Fi ของเราก็คือเนี่ย พอเราสแกนเอาไว้เครื่องจะจดจำไปแล้ว มันก็จะขึ้นตัวนี้เลย ทีนี้เราก็กดเลือกตัวนี้ แล้วขึ้นอันนี้เราก็กดโอเค แค่นี้ค่ะ เห็นปะ ถ้าเป็นรูปก็คือใช้เวลาแบบแป๊บเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นไฟล์วิดีโออะไรเงี้ยก็คือตามความยาวของคลิปด้วยเนาะ อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะคะ แค่นี้เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ เมื่อเราส่งรูปอะไรเสร็จแล้วก็เราก็ปิดตัวเครื่อง ปิด Wi-Fi ปิด Bluetooth ตามปกติแค่นั้นเอง ง่ายไหมล่ะ
เอาละค่ะ ถ้าหากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ฟางด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับทุกๆการรับชมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ